ท่านผู้ชมครับและในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กับคุณสมบูรณ์ชวนะโกศลแห่งศูนย์แว่นตา ISOPTIK นะครับหรือคุณโบบิ คราวที่แล้วคุณโบบิได้เล่าให้เราฟังว่านะครับท่านไปได้ความรู้อะไรมาบ้างซึ่งทำให้ท่านสามารถจะประกอบแว่นตาเนี่ยที่เรียกว่า progressive เนี่ยได้แตกต่างจากคนอื่นอย่างมากและเราจบที่ตรงนั้นอยู่ในสัปดาห์นี้ครับเราจะมาคุยกันต่อว่าด้วยความรู้เหล่านั้นซึ่งเป็นความรู้ที่เรียกว่าพิเศษเลยนะครับทำให้คุณโบบิสามารถจะสร้างศูนย์แว่นตา ISOPTIK แห่งนี้ให้แตกต่างจากชาวโลกเขาได้อย่างไรแล้วฝันจริงๆของคุณโบบิคืออะไรพบกับคุณโบบิตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณโบบิครับก็ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เพราะคุณโบบีได้ความรู้ทางด้านของการสร้างแว่น progressive ขึ้นมาจนสามารถจะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าแม้กระทั่งพันคนเองก็สำเร็จทั้งพันคนเนี่ยตอนนั้นเองเนี่ยนะครับมีความคิดที่จะสร้างศูนย์แว่นตา ISOPTIK นี่เลยหรือเปล่า
ใช่ครับ ตอนนั้นคือผมอยากจะสร้างศูนย์ตรวจวัดสายตาประกอบแว่น progressive ที่ดีที่สุดในโลก
ครับ ครับ ดีที่สุดในโลกเลยนี่คือเป้าหมายเลยนะฮะครับ
คือเป้าหมาย
ครับ
ในระหว่างนั้นเนี่ยผมเจอปัญหา
ครับ
คือบริษัทผู้ออกแบบผลิตเลนส์ส่วนใหญ่
ครับ
เอเย่นที่จัดจำหน่ายบริษัทขายส่งส่วนใหญ่
ครับ
ไม่พูดความจริง
ความจริงคือไม่พูดความจริงแปลว่า
เขาไม่บอกว่าเลนส์ progressive ของแต่ละบริษัทโดยเฉพาะของเขาเองเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหนเขาจะบอกว่า
ครับ
ของเขาดีที่สุดในโลกของเขาดีอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ของเลนส์บริษัทอื่นไม่ดีอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้
อืม ครับ ครับ
ซึ่งในยุคแรกเนี่ยผม
ครับ
ประหลาดใจเพราะ
ครับ
ผมเป็นคนไม่เชื่ออะไร ง่ายๆ
ครับ
ผมพิสูจน์
ครับ
ผมเจอกับความขัดแย้ง ระหว่างเลนส์ที่บริษัทบอกว่าดี
ครับ
แล้วผม test กับผู้ใช้แล้วเนื่องจากผมเนี่ยผมเป็นคนทำงานด้วยใจ
ครับ ครับ
ดังนั้นผมจะมีการตามผลตลอดว่าเป็นไงครับ
ครับ
คุณพี่ครับแว่นใส่สบายไหมเขาจะบอก เห็นโน้นนี้ใส่ไม่สบายคือผมจะตามผลตลอดแล้วผมเชื่อคนใส่
ครับ ครับ
ผมจะไม่เป็นคนที่ไม่เชื่อที่ที่บริษัทขายเลนส์พูด
ครับ ครับ
ผมเชื่อลูกค้าผม
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าเขาไม่มีเหตุผลอะไรจะมาโกหกผม
ครับ
ดังนั้นผมเจอปัญหาว่าเลนส์ที่บริษัทขายส่งบอกว่าดี ผมทำไปยี่สิบคู่ยี่สิบเคสมีปัญหาเหมือนกันทุกเคสเขาบอกเลยใส่ไม่สบาย
ครับ อืม
จบผมไม่เชื่ออีกแล้ว
ครับ
ผมอาศัยที่ว่า ผมได้เปรียบตรงนี้เนื่องจากว่า ผมทดลองเลนเนี่ยประมาณร้อยกว่ารุ่น
ครับ ครับ
กับคนใช้หลายพันคน
ครับ
ในระยะเวลาประมาณเจ็ดปี
ครับ
ผมศึกษาตรงนี้เนี่ยวันหนึ่งสิบแปดชั่วโมงทุกวัน
ครับ ครับ
ผมก็เลยกลายเป็นว่าคนที่รู้ความลับเกี่ยวกับเลนส์ progressive มากที่สุดในโลกก็เนื่องจากตรงนี้
ครับ
นะครับจนสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยสร้างทฤษฎีใหม่ขึ้นมาว่า เราจะต้องสร้างชุดระบบจำลองการมองเห็นด้วยเลนส์ progressive
ครับ ครับ
เป็น simulator ขึ้นมา
ครับสร้างเองเลย
นะฮะ สร้างเอง
ครับ
ผมใช้เวลาคิดค้นพัฒนาอยู่ประมาณหกปี
ครับ
ผมสร้างระบบที่ว่าลองได้เลยว่ามีเลนส์ progressive ยี่สิบ กว่ารุ่นยี่สิบ กว่าดีไซน์
ครับ
นะฮะเป็น user คือผู้ใช้มาถึงเนี่ยหลังจากวัดสายตาเสร็จคุณลองเลยว่าไลฟ์สไตล์คุณเป็นอย่างนี้คุณชอบตัวนี้ไหมโอเคลองตัวนี้คีโอเคคุณชอบตัวไหนสุดท้าย
ครับ ครับ
final ออกมานี่คือวิธีที่ดีที่สุดในโลกผมสร้างทฤษฎีใหม่ว่าเลนส์
อืม
progressive คุณไม่ได้เห็นคุณไม่ได้ลองอย่าซื้อ
อืม
เพราะไม่มีหลักประกันอะไรคุณซื้อไปแล้วคุณจะใช้ได้
ครับ
ของผมนี่คือคุณเห็นคุณลองคุณชอบ
ครับ
อ่าคุณจ่ายคุณเทียบได้เลยว่าเฮ้ยไอ้นี่ห้าหมื่น
ครับ ครับ
ไอ้นี่ห้าพัน
ครับ
ไอ้นี่สองหมื่นห้าคุณชอบตัวไหน
ครับ ซึ่งลูกค้าก็จะสบายใจด้วยเพราะเหมือนกับว่าได้ลองทุกอย่างแล้วแล้วรู้ว่าอันนี้เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับเขา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือแล้วถ้าเกิดใส่ไปไม่ชอบเปลี่ยนให้จนกว่าคุณจะชอบคุณจนกว่าคุณจะพอใจ
ครับ ครับ
ผมนี่ final ตรงที่ว่าความ happy ของลูกค้า
ครับ
ในกรณีถ้าทำ
นี่คือ
happy ไม่ได้ก็ทำให้ลูกค้า
ครับ
happy ไม่ได้ก็เก็บตังค์เขาไม่ได้
ก็คือคือเงิน
ก็ต้องให้ก็ต้องคืนเงินเข้าไปแล้วเราหมดปัญญาเราทำให้ลูกค้ามีความสุขไม่ได้
ครับ ครับ
คือถ้าผมไม่มีปัญญาทำให้ลูกค้าผม
ครับ
มีความสุขกับการใส่แว่นที่ผมทำให้เขาได้
ครับ
ก็ต้องคืนเงินเขาไปจบแค่นั้น
นี่คือปรัชญาของ ISOPTIK เป็นปรัชญาชีวิตของคุณโบบีด้วยอีกต่างหาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
คือผมไม่สามารถรับเงินจากใครได้ถ้าเกิดผมไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วผมไปรับเงินเขาได้ยังไง
ครับ ครับ
ผมรับเงินก็ต่อเมื่อผมทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ ที่ผ่านมาเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ย ISOPTIK ช่วยให้ชีวิตของคนดีขึ้นเนี่ยมาแล้วกี่คนได้
เยอะนะ
ครับ มีตัวเลขเลยได้ไหมว่าสักเท่าไหร่
ศูนย์แว่นตา ISOPTIK ตอนนี้เองเนี่ยก็ตัวเลขตอนนี้อยู่คร่าวๆประมาณหมื่นคน
ครับ ครับ
นะฮะนั่นคือในช่วงที่ผมทำ ISOPTIK แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ผมอยู่
ครับ
ตั้งแต่ผมทำให้ธุรกิจที่บ้านผมกับกับกับครอบครัวเนี่ย
ครับ
หลายหมื่น
หลายหมื่น ครับ ISOPTIK จริงๆกี่ปีแล้วฮะตั้งแต่ตั้งมา
ตอนนี้ประมาณประมาณปีหนึ่งนะ
ประมาณปีหนึ่งก็คือความรู้ทั้งหมดเลยที่ที่ได้ทำมาก็คือเอามาตั้งที่นี่แหละ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น simulator เองวิธีการที่จะเลือกเลนส์ต่างๆ
ใช่ครับ
วิธีการวัดสามมิติต่างๆ ที่คุณโบบีเรียกว่าพัฒนามากับมือ ก็รวบรวมมาเป็น service เป็นกระบวนการของ ISOPTIK ตรงนี้ใช่ไหมฮะทั้งหมด
ใช่ครับจริงๆผมไม่ได้ห่วงนะเพราะว่าก่อนก่อนคือต้องอธิบายก่อนว่าเงินที่ผมเอามาตั้ง
ครับ ครับ ครับ
ISOPTIK เนี่ย
ครับ
ISOPTIK เป็นโครงการที่ลงทุนประมาณห้าสิบล้าน
ครับ
แล้วเงินทุนส่วนใหญ่ที่ผมในระยะแรกเริ่มเนี่ยที่ผมทำศูนย์แว่นตา
ครับ
ISOPTIK เนี่ยเป็นเงินที่ผมได้มาจาก
ครับ
น้ำพักน้ำแรงของผมเอง
ครับ
ได้มาจากการสอน
ครับ
ผมออกมาจากที่บ้านผมเนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ครับ
นะฮะมีแต่ความรู้ติดตัวเท่านั้นเอง
ครับ
ผมสอนเรื่องการประกอบการตรวจวัดสายตาประกอบแว่น progressive ขั้นสูงทั้งในเมืองไทยและในต่างประเทศผมสอนอยู่ประมาณสองปี
ครับ ครับ
ค่าสอนเนี่ยผมคิดเนี่ยก็คือประมาณวันละ แปดหมื่น บาท
ครับ
ครับปีนึงผมจะสอนประมาณสองร้อยวัน
ครับ
ครับ
โอ้โห
ก็เงินที่
สอนเยอะมากเลย
เงินที่ได้จากการสอนเนี่ย
ครับ
ก็คือเงินผมก็เอามาลงทำศูนย์แว่นตา
ครับ
ISOPTIK
ครับตอนนั้นคิดยังไงสอนสอนไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นคุณโบบีบอกไม่กลัวที่ความรู้จะแพร่ไป
ไม่กลัวฮะ
ไม่กลัวคู่แข่ง
ไม่กลัวคือ
ครับ
คนที่มีปัญหาด้านสายตายาวระยะใกล้ที่จะต้องใช้แว่น progressive ในโลกนี้มีอยู่
ครับ
สามพัน ล้านคน
ครับ
โอเคนะฮะ
ครับ
ผมเนี่ย ทำให้ตายเลยนะจนอายุร้อยปีค่อยเกษียณก็ได้
ครับ ครับ
ผมทำได้ไม่ถึงหนึ่งล้านคน
ครับ
ผมถามซิอีก สองพันเก้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านคนแล้วใครจะช่วยเขา
ครับ อืม
ดังนั้นผมผมเป็นคน give and take
ครับ
นะฮะแต่เนื่องจาก ผมเคยเคยแซวเล่นๆกับลูกศิษย์นะลูกศิษย์มาถามผมนะ
ครับ
บอกอาจารย์แล้วอาจารย์สอนอย่างนี้แล้วอาจารย์ไม่กลัวพวกผมจะมาเปิดเป็นคู่แข่ง
ก็นั่นน่ะสิครับ
ก็บอกไม่ไม่แข่งเขาถามว่าทำไม เพราะว่าผมต้องการแค่ล้านเดียว
ครับ
คนรวยที่สุดในโลกล้านคนนั่นแหละลูกค้าผมที่เหลือพวกคุณไปแบ่งกันเอาเอง
<laughs> ครับ
ครับ
ก็คือเราเรามั่นใจเลยว่าเราอย่างไงก็สามารถจะเก็บอาจารย์คุณโบบีสามารถจะเก็บคนรวยได้แน่นอนเพราะความสามารถอยู่ตรงนั้น
คือจริงๆเราอย่าอย่าอย่าเรียกว่ารวยที่สุดอย่างเดียวมากกว่า
ครับ
คือคนที่ต้องการแว่นที่ดีที่สุดในโลกคุณมาหาผม
ครับ ครับ
โอเคไหม
ครับ
อันนี้มีเงินไม่มีเงินมาว่ากันอีกทีสมมติว่าคุณไม่มีเงินมาจ่ายผม
ครับ ครับ
อย่างอาจารย์หมอพรทิพย์
ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะผมไม่สนว่าท่านมีเงินเท่าไหร่ถ้าท่านเดินมาหาผมนะผมทำให้ฟรีเลยเพราะอะไร
ครับ ครับ ครับ
ท่านเป็นคนที่อุทิศตนเพื่อสังคม
ครับ
อย่างครูอยู่อย่างเงี้ยมาได้เลยครูประทีปอึ้งทรงธรรมเนี่ยมาได้เลย
ครับ ครับท่านได้ยินแล้วก็รีบมาเลยนะครับท่านทั้งหลาย
ผมทำให้ฟรีเลย อ่ะผมให้เลย
<laughs> ครับ
คือ คือ give and take
ครับ
ถ้าถ้าคุณไม่ร่ำรวยแต่คุณคุณรวยความดี
ครับ
ผมทำให้ฟรีอ่ะ
ครับ
และทำให้ฟรีนี่เราทำอันเป็นแสนให้นะไม่ได้ไม่ใช่ทำอันถูกๆให้นะ
ครับ
อ่าทำ
อืม
ทำแบบใส่ไปไม่อายเศรษฐีคนไหนในโลกก็แล้วกันอ่ะ อย่างนี้ดีไหม
อืม ครับ <laughs> ชัดเจนดีครับครับทีนี้กลับมาในเรื่องไอ ISOPTIK เลยจริงๆแล้วเนี่ยคุณโบบีมองว่าฝันของคุณคุณโบบีคืออะไรกันแน่ ISOPTIK ต้องไปถึงจุดไหนหรือตัวคุณโบบีเองเนี่ยฝันว่าจะจะทำอะไรจะเป็นอะไร
คือ
เกษียณไปเนี่ยอยากได้แบบไหน
คือความฝันเฉพาะศูนย์ ISOPTIK เนี่ยก็คือผมอยากให้
ครับ ครับ
ISOPTIK เป็นสถาบันเป็นศูนย์ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นระดับ Hi-End ที่ดีที่สุดในโลก
ครับ
เป็นศูนย์ดูแลสุขภาพสายตา
ครับ
ที่ดูแลสุขภาพสายตาคนตั้งแต่แรกลืมตาดูโลกครั้งแรกตอนเขาแวะเขาลืมตาเห็นแสงสว่างครั้งแรกเปิดเปลือกตาครั้งแรก
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราจะดูแลจนกระทั่งเขาปิดเปลือกตาเขาครั้งสุดท้าย
อ้าวแต่ถ้าอย่างนี้ปั๊บแล้วเขาจะมาตัดแว่นได้ยังไงล่ะเพราะว่าเขาดูแลมาตั้งแต่ต้นละ
ไม่จำเป็นเนี่ยฮะคือคือเด็กเนี่ยนะฮะ
สายตาร้อยเปอร์เซ็นต์เจ๋งเลย ครับ
ถ้าเราดูแลพัฒนาการมองเห็นเขาตั้งแต่สองขวบครึ่ง
ครับ ครับ
ศูนย์ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสองขวบครึ่งคุณดูแลเขาได้ดีเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเด็กเด็กใส่แว่นจะลดลงได้ถึงครึ่งหนึ่ง
ก็เสียรายได้
ถูกต้องในในในมุมหนึ่งคือผมเสียรายได้ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมบอกแล้วว่าพ่อแม่ทุกคนรักลูกถ้าผมช่วยให้ลูกเขาสายตาปกติ
ครับ ครับ
ไม่ต้องใส่แว่น
ครับ
ถูกไหมฮะดังนั้นคุณพ่อคนนี้เจอใครที่ไหนเขาก็ต้องบอกว่าเขารู้สึกซาบซึ้งเขาก็ต้องแนะนำคนใส่แว่นมาหาผม
ครับ อ๋อ ครับ
นึกออกไหมฮะทีนี้คนที่ไม่ใส่แว่นพออายุสี่สิบปีก็มีอาการสายตายาวระยะใกล้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วมีอาการสายตายาวระยะใกล้ยังไงก็ต้องมาหาผมอยู่ดี
ครับ คือพูดง่ายๆคืออย่างไงสี่สิบกว่าปั๊บเนี่ยมีโอกาสที่ต้องมาหาแน่นอนละเพราะมีสายตา
ใช่ เพราะเพราะผมเป็นมนุษย์คนเดียวในโลก
ยาวระยะใกล้นี่แหละครับ ครับ
ที่สามารถที่จะทำให้คนในวัย สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปี กลับมามองเห็นได้ชัดทุกระยะในเสี้ยววินาทีอย่างอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดได้ดีที่สุดผมเป็นเดวัน
ครับ
เขาหนีผมไม่ออก
ครับ
คือคือคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะสี่สิบปีนะคุณหนีไม่รอดหรอกคุณต้องมาหาผม
ครับ
เพื่อเพื่อคุณจะได้ทำงานมองเห็นได้เหมือนกับตอนคุณอายุสามสิบ
ครับ
แต่ถ้าคุณคุณไม่มายนะฮะคุณอยากจะเป็นคนที่แบบฉลาดเฉพาะตอนเช้าค
ครับ ครับ
ุณไม่ต้องมาหาผมก็ได้
ฮะครับเข้าใจ
แต่ถ้าคุณอยากฉลาดตลอดวันเนี่ย
ครับ
คุณหนีผมไม่ออก
ครับ แต่ฝันที่คุณโบบีอยากได้นี่ใหญ่มากนะ จริงๆแล้วอะไรบ้างที่จะที่คุณโบบีต้องการต่อจากนี้ไปเพื่อจะทำให้ฝันนี้เป็นจริงอ่ะ
ใช่ครับ ผมอยากได้ห้องวัดสายตาร้อยห้องผมอยากจะเช่าตึกเอราวัณแบงคอกทั้งตึกนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็มี doctor of optometry ด็อกเตอร์ทางการด้านการวัดสายตาประจำร้อยท่านมีจักษุแพทย์เฉพาะทางทางด้านจอประสาทตาทางด้านต้อหิน
ครับ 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 ครับ
นะฮะทางด้านกระจกตาประจำเลยเราจะเป็นศูนย์วินิจฉัยโรคนะฮะแต่ว่าเราเราจะไม่จ่ายยาเราจะไม่ผ่าตัดแต่เป็นศูนย์ประสานให้กับจักษุแพทย์ทั่วโลก
ครับ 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 คล้ายๆ second opinion หรือ third opinion ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นให้คำปรึกษา
คือใครมามีปัญหาปั๊บก็สามารถจะส่งต่อไปได้
ใช่ครับแนะนำได้ประสานให้นัดหมอให้ได้เลย
ครับ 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 แต่เมื่อกี้ผมบวกดูว่าสิ่งที่ต้องการนี่มันเงินเยอะนะเนี่ย
นะครับ ก็ไม่เยอะใช้ใช้เงินประมาณพันล้าน
น่าจะไปเยอะอีกพันล้าน ครับ
ไม่เยอะ
ครับ
คือคือผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราโครงการเราดีโปรเจกต์เราดีแล้วมันมีความเป็นไปได้แล้วเราพิสูจน์ได้ว่าเราทำได้เนี่ยเงินมันมาเอง
ครับ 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 ครับ
อย่างตอนนี้เองถ้าถามว่าถ้ามีถ้ามีมี capital มีมีเงินทุนเข้ามานะฮะมีคนลงทุนมาจอยปั๊บเนี่ยผมทำทันทีเพราะมันทำได้เลยเพราะปัญหาคือในโลกนี้มันไม่มี
ครับ ครับ อืม
นะฮะถามว่าทุกวันนี้เองมีไหมคนคนรวย
ครับ ครับ
นะฮะสูญเสียการมองเห็นเพราะว่าไปพบจักษุแพทย์ช้าเกินไปเยอะนะครับ
ครับ ครับ
ปัญหาของคนที่มีกระตังก็คืออะไรไม่มีเวลาพอไม่มีเวลาคุณรอจนทุกอย่างมัน
อืม
too late
ครับ
มันสายเกินไป
ครับ
นะฮะมีลูกหลานคนรวยจำนวนมากเนี่ยพ่อคุณพ่อคุณแม่เป็นเศรษฐีแต่ลูกเนี่ยเป็นตาขี้เกียจ
ครับ ครับ
ก็คือแก้ไขสายตาช้าเกินไป
อืม
ครับไปแก้ตอนอายุแปดขวบมันก็ได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทำยังไงเราถึงจะดูแลเด็กเหล่านี้ให้เขาเห็นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าตลาดนี้มีอย่างแน่นอน
มีฮะ
ครับ
แล้วเรา give and take ก็คือ ถ้าคนรวยทุกคนเป็นลูกค้าผม
ครับ
ผมดูแลให้หมด
ครับ
ใช่ไหมฮะเรามี margin พอเราก็มาช่วยก็คือถ้าถามผมเนี่ยก็คือเรา give and take ก็คือ
ครับ
ด้านหนึ่งเราก็เป็นบริษัทเราทำธุรกิจเรามีกำไรแต่ขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่งเอาไว้ไว้ดูแลสำหรับเด็กที่ว่าพวกเด็กด้อยโอกาส
ครับ ครับ
ต้องทำ
ครับพูดง่ายๆคือเอาเงินจากคนที่อาจจะรวยนิดนึงแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนแล้วก็มาช่วยให้คนที่อาจจะมีรายได้น้อยนิดนึงเนี่ยได้ตรงนี้ไปด้วย
ครับต้องทำคู่กันไป ใช่ครับ ใช่ครับแล้วทำต้องทำให้ดีนะฮะคือคือปัญหาคือ
ครับ ครับ
เอ่อถ้าคุณจะให้อะไรใครสักคน
ครับ
ถ้าเป็นผมนะผมให้ดีเลย
ครับ ครับ
ผมไม่เห็นด้วย
นี่เป็นปรัชญาเลย
ไม่เห็นด้วยกับการที่ว่าแบบคุณบริจาคแว่นเป็นเบอร์สายตาอะไรก็ไม่รู้กอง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 แล้วคุณก็ไปที่สลัมแล้วคุณก็ให้ชาวบ้านมาหยิบเอาไปลองดูว่าโอ้อันนี้ดีไหมชอบใส่มั่วๆเอาอันตรายนะครับ
ครับ ครับ แย่กว่าเดิมอีก
ผมว่าหนักกว่าเดิม
ครับ
ไม่เห็นด้วยอันนี้ไม่เห็นด้วยถ้าคุณจะทำคุณทำให้ดีไปเลย
ครับ ครับ ครับ
ครับคุณวัดสายตาแล้วคุณประกอบให้ดีไปเลย
ครับอยากจะให้ฝากอีกสักเล็กน้อยครับกับท่านผู้ชมเนื่องจากเวลาเราใกล้หมดแล้วครับเป็นอาจจะเป็นลักษณะของปรัชญาดีๆที่จะใช้ในการทำธุรกิจที่คุณโบบิใช้มาตลอดเนี่ยจนประสบความสำเร็จ
ถ้าเชื่อก็ทำได้ทุกสิ่ง คุณต้องเชื่อในอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าคุณเชื่อในอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว
ครับ
คุณมันคุณมีเป้าหมายที่สำคัญแน่นอนในชีวิตของคุณ
ครับ
นะฮะแล้วคุณทุ่มชีวิตคุณลงไปในนั้น
ครับ
ครับถ้าสิ่งที่คุณเชื่อมันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์มันเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้ชีวิตคนอื่นเขาดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
มันทำให้โลกนี้ดีกว่าตอนที่คุณมา
ครับ ครับ
ครับแค่นั้นเองคุณทำแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าคุณทำได้ทุกอย่าง
ครับเยี่ยมเลยครับท่านผู้ชมครับเราก็ใช้เวลาอยู่กับคุณโบบีมาสองสัปดาห์เต็มนะครับท่านผู้ชมคนได้เรียนรู้ปรัชญาดีๆจริงๆคุณโบบีเองนะครับ ก็เหมือนกับนักธุรกิจที่เป็นระดับโลกหลายท่านนะครับที่หนึ่งคือเขามีความเชื่ออย่างแรงว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่ให้คุณค่าแก่คนอื่นท่านผู้ชมต้องจำตรงนี้เลยนะมันต้องให้คุณค่าออกไปแก่คนอื่นสองคุณโบบีมีการที่จะตัดแบ่งคุณค่างั้นนะครับให้กับคนแต่ละคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ธุรกิจของเขาสามารถจะเดินต่อได้โดยที่ไม่มีใครมาฉุดขาหลังไม่มีใครมาคัดค้านนะครับแล้วแน่นอนครับปรัชญาที่สำคัญคือเรื่องของการทำงานหนักการลงรายละเอียดทุกส่วนนะครับการที่ได้ความรู้ทุกอย่างที่มาซึ่งหลายล้านอันนี้นะครับความรู้ที่เราจะใช้ในการทำ business ของเราเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในโลกนี้เลยแต่เราต้องสอหามาเราต้องทำพัฒนาการของมันด้วยตัวเองเลยนะครับและนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่เราเรียกว่าภูมิใจที่นำเสนอนะครับและสำหรับศูนย์แว่นตา ISOPTIK เนี่ยนะครับเราจะดูกันต่อไปครับเพราะวันนี้เขาเพิ่งเริ่มมาได้ปีเดียวแต่ความสำเร็จของเขาในวันนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าน่าประทับใจอย่างยิ่งแต่เขาจะสำเร็จเขาจะมีได้ตามฝันของเขาหรือเปล่าที่จะมีศูนย์การแว่นขนาดใหญ่นะครับที่จะช่วยเหลือคนจำนวนมากนะครับเรื่องราวยังอีกยาวครับ วันหนึ่งเราอาจจะมีโอกาสกลับเข้ามาสัมภาษณ์เขาอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขาประสบความสำเร็จตรงนั้นแล้วแต่สำหรับวันนี้ครับต้องขอลานะครับคุณสมบูรณ์ชวนะโกศลแห่งศูนย์แว่นตา ISOPTIK ไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับขอบพระคุณครับคุณสมบูรณ์ครับ
ครับ
ครับ